เออโอ้ยฟิงวิ่งวิ่งจรวดหูเลี้ยวไปไหน
เจ๊ปลาเลย ปลาเลย ปลาเลย
ปันปันปัน ปันนี้นี่แหละสับขาลอกกับไอ้จิวทางนี้
กี่มือมันจะจมเอ้ยจม
เอ้ยจมแล้วว่ะหืมสับขาลอกโอ้โหมันดึงไปทางไหนมันดึงเข้ากอด้วย
สวัสดีค่ะพบกับปันปันในช่องป่าเขาเราธรรมชาติค่ะ วันนี้ปันก็มาตกปลาคันไม้ไผ่นะคะแต่ตอนนี้ปันยังเตรียมตัวเสร็จแล้วแหละนี่และเหยื่อที่ปันใช้นะคะไส้เดือนค่ะอยู่ในกระป๋องแล้วนะคะ ตอนนี้แม่ก็ล่องเรือไปก่อนแล้วส่วนปันก็เตรียมตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปแล้ว วันนี้ปันก็มาเนียวชุดสีแดงอีกแล้วนะคะนี่ ใส่ชุดเดี๋ยวกลัวว่าปลาจะมองไม่เห็นปันก็เลยจัดเรือสีแดงเลยค่ะ เผื่อปลาเห็นแล้วปลาอาจจะเข้าหาอะไรอย่างนี้ โอ้
แน่ใจว่าเขาหา
เข้าหาสิ มันต้องเข้าหาสิแดงขนาดนี้แล้ว ทุกคนช่วงนี้แดดแรงมากตัวปลาก็ กินบ้างไม่กินบ้างมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ แดดแรงจริงๆช่วงเนี้ยแล้วปันก็ ไปนั่งตกปลาอาบแดด
อาบแดด
<laughs> เออ ไปเราล่องเรือกันดีกว่าอากาศร้อนแล้วตอนเนี้ย บางทีก็อยากจะลงน้ำนะไป
เฮ้ยหุยต่อสวย ต่อสวย เออโอ้ยฟิงวิ่งวิ่งจรวดหูเลี้ยวไปไหน
เจ๊ปลาเลย ปลาเลย ปลาเลย
ปันปันปัน ปันนี้นี่แหละคันนี้นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันสุกให้มันสุก
โอ้ยใจเย็นใจเย็น เล่นให้มันหมดแรง โอ้ยสู้สู้ขนาดนั้นอืม
โอ้โหทุกคน
ปันปัน
ปันยังไม่ได้ย้อนเบ็ดเลยดูดิปันเพิ่งจะเฟี้ยงครั้งเดียว
คันแรกคันแรก ปันปันเอาเอาเอามาเอามาเอามา ถึงไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อืม
โอ้โหตัวใหญ่ด้วย
โอ
โอ้โห
้ ยสู้จัด
แกแกทำขึ้นไปหมดแล้วมั้งโอ้โห
เดี๋ยวก็หมดแรงแล้วเดี๋ยวก็หมดแรงแล้ว เดี๋ยวก็หมดแรงแล้ว เออ แม่บอกแม่แม่เรียกมาครับ อ
โอ้โห
ื ม
ทุกคนตัวแรกมาแล้วนี่
ปันปันเพิ่งจะลงเบ็ดไปแค่คันแรกเอง
โอ้ ดูดิ ใช่อะดิยังไม่ได้เฟี้ยงเลยคันเนี้ย
เออ
โอ้แล้วประเด็นมันย่ายไงสู้เยอะเลยอะ
วิ่งอย่างกับจรวดเลยนะครับ
เออ เนี่ยเลย
โอ้
เดี๋ยวมันขอเฟี้ยงไปก่อน
โอเคเดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนนะครับเดี๋ยวกล้องเก็บปลาให้ก่อน
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนตัวแรกตัวแรก แต่แต่ต้องถือไว้สูงๆมันจะได้ไม่ดัง
โอเคจะคล้องถั่วสูงๆนะครับ ปันปันบอก คันเดิมคันเดิมมาอีกแล้ว อืม โอ้โห
คนละไซส์กันเลย
ก่อนหน้านี้มันกัดไปทีหนึ่งครับแต่ดึงไม่โดนพอมาตัวนี้เอาตัวแค่นี้เอง
เมื่อกี้ดึงไม่ดึงโดนแต่ไซส์มันใหญ่จนดึงไม่ขึ้นน่ะ
เออ
แล้วมันก็หลุด แล้วมาได้ไซส์เนี่ย
ปันปันไม่ชอบตัวใหญ่ <laughs> โอ้ย
จมจม
ไอ้คันไหนตอด ตึบทีหนึ่ง เอา
ไม่โดน
จมเลยเหรอ
หมดเลยไม่เห็นเหรอ
เอ้า มันมันลอกปันปันนี่
หาสับขาเราเก่ง
มันตอดอีกคันหนึ่งแล้วมันไปกินอีกคันหนึ่ง
มันก็มากินอีกครั้งนึง
เออ เดี๋ยวนี้ปลามันมีการวางแผนกันนะครับ เอานี่ไงเห็นไหมเห็นไหม วางแผนเห็นไหมเล่นทีเพอร์เนี่ย เล่นทีเพอร์สวิงมันปันอยู่ไหน สวิงมันปันอยู่ไหนเนี่ยเป็นไง ลากมาเลยครับ เป็นไง มีช่วงสับขาลอกปันปันเกือบงงเลยทีเดียวดียังจับคันเบ็ดทันอะ
อืม
เอ้ยเอามาใส่ในเรือสิ
โอเค
เออเราต้องสำรองไว้ก่อน
เดี๋ยวไม่ได้หลุดใช่ไหม
เออถ้ามันดิ้นหลุดขึ้นมาเดี๋ยวก็ นั่งหน่อยอะ เราต้องเตรียม
เตรียมตัวให้ พร้อม
save save ให้พร้อม
อืม
ดีนะสับขาลอกปันปันยังรู้แผนทันนะครับ ยังดึงได้
ฉลาดอ่ะ น่าจะจบปริญญาตรี
อุ้ยอุ้ย แล้วเมื่อกี้ปันปันทำอะไรนะสวิงอะสวิงสวิง
กำลังจับเบ็ด
เออ
ไม่รู้ว่ามันจะกิน
เออ
แล้วมันก็มากินพอดี
ไม่รู้ว่ามันจะกินนะมันก็มากินพอดี อืมลากเข้ามาโอ้โหน้ำเต็มหน้าตากล้องนะครับ เต็มเต็มเลย
นี่คือโดนจุดนะคะถ้าไม่โดนจุดก็คือตื้อ
คือวันนี้ฟุกนะครับพายมาจุดแรกก็โดนเลยอะ ต้องใส่มากับ เสื้อแดงแน่ๆเลยเนี่ย เห็นไหมเสื้อแดงเรือเรือแดง
โอ้วันนี้เสื้อแดงใช้ได้ใช้ได้
เสื้อแดงเรือแดงเป็นไงอะเรียกปลาดี ได้ยินเสียงนกไหม
อืม
นกมันยังร้องเลยโอ้โหโอ้โหเห็นไหม เห็นเปล่า
เออ
หูหู
มันอึ้งในความเป็นเทพของมันมั้ง
เออ นั่น โอ้ วิ่งอะไรขนาดนั้น เอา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 สวิงสวิงสวิง สวิง จับ อืม
โหนั่งในเรือต้องช่วยเหลือกันนะ
ปันปันบอกยังไม่ทันได้เกี่ยวเหยื่อเลยนะครับ มาอีกแล้ว
โหช่วยเหลือกันนะนั่งในเรือเนี่ย
อืม
เผลอไม่ได้เลยอะเอาไปเลยอะ
เอาเอาใจเย็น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  น้ำกระเด็นเข้าปาก
อีกแล้ว
โอ้จมสวยอ่ะ อือหือ
อือหือ
เอ้ยต่อแล้วต่อแล้วต่อ
จะไปไหนอะ
เหมือนจะไปในกออ่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยดึงก็ไม่ได้อะกลัวมันหลุด
เออเพราะมันดึงไม่จมอ่ะอ้าว
อือหื
ทำไมจะดึงไม่ได้
อ
ปลาขาวนี่เอง
มาแล้วตะเพียน
ผิดคิว
อ้าว สรุปจะเป็นปลาขาวหรือตะเพียน
อาจจะเพี้ยนข้าวไง
อ่ะก็เลยไปกันเลย
ถึงว่าไม่จมนะ
อืม
เออ อื้อหือ ตู้มาอีกแล้วครับ โอ้โหแต่มันจะวิ่งอะไรขนาดนั้นโอ้โหโผล่มาทีอยู่ข้างหน้าเลย อือ
โอ้โห
วิ่งมาหาโดยเฉพาะ
ตัวน้ำอ่ะขอโทษขอโทษขอโทษ
อืม
นี
ให้มันให้มันสะเด็ดน้ำก่อน
่ นี่นี่นี่หลังจากที่เงียบไปพักใหญ่เลยนะ แล้วแล้วมันก็กำลังพูดว่าเออปลาหมดแล้วเดี๋ยวจะย้ายแล้ว
แล้วมันก็ตอดพอดี
แล้วมันก็จมเลย
จับดีๆนะครับ สายสวยอยู่นะ
อืมสวย
ตุ้มป่องตุ้มป่องเลยท้องอ่ะ
นี่ อากาศก็เริ่มจะครึ้มอีกแล้ว
ดูอากาศครับ ฟ้าครึ้มแล้ว
เนี่ยพัด
ฮะฮะ
พัด
ฮะ
หมดแล้ว
ทุนหาย
หมดแล้ว
หมดแล้ว อะไรกำลังจะบอกท่านผู้ชมเลยว่าอากาศเนี่ยครึ้มอีกแล้วเนี่ยฝนจะมาอีกแล้วเนี่ย ครึ้มอ่ะ
ป่าว่าคุยไปเลยคุยไปเลย
ปลาเลยเอาไปเลยสุดท้าย
เอาเลย
ไม่ได้เยี่ยมหมด มาอีกแล้วครับโอ้โหเมื่อกี้ตากล้อง ตากล้องไปกดถ่ายผิดจังหวะนะครับไปกดตุนกล้องถ่ายรูป โอ้
ตัวนี้แหละที่เมื่อกี้เราบอกว่ามันหายแล้วเราดึงไม่ทันอะ
ใช่ หาย
แล้วมันก็มากินใหม่
เออ
คือถ้าดึงปลาแล้วไม่โดนป่ามันอะ มันก็ไม่ระแวง
ใช่ใช่
รู้ตัวนี้เลย
มันก็จะมาหากินต่อ
แต่ถ้าโดนมันอะมันจะระแวง แล้วมันก็จะไปเลย
อืม เรียบร้อย มาจนได้เห็นไหม อุ้ยต่อสวย
ยาว
ยังยังอุ้ยอุ้ยอืออืออือโอ้ย อื้อหือตัวนี้ทำไมมันหัวมันใหญ่จัง
เออ
ใช่ปะ
ปลาผอ
ปลาผอม
ปลาเป็นปลาลีโอ
ปอลิโอ
ฮะ
ใช่ไหม
เนี่ย
หัวโต
ผอม ผอมหัวโต
อ่า
ปลาเป็นปลาลีโอแน่เลย ไดเอทหรือเปล่า
<laughs> ไดเอทแต่หัวโตเนี่ยนะ กินไม่ทันตัวอื่นมั้ง นั่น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  สองขานสองอันนั่นแหละ น่าจะเป็นปลาตัวเล็กทั้งคู่แหละ โอ้ยปลาตัวกิ่งไม้สั้นเลยครับ
มันยังอยู่
มันยังอยู่
แต่มันไม่กินเบส
เออ คันเหลืองก็ตอดคันเหลืองก็ตอด
ใช่ปะ ไอ้เหลืองนี่มันต่อใช่ไหม
ใช่ โอ้ย มาแล้วมาแล้วรออยู่นานรออยู่นาน
ไม่นานเลย
มันตอนนานมากคันเนี้ย
เออ โอ้โห
โอ้โอ้โยก ปันโยกเข้าไปโยกเข้าไป
เฮ้ย เฮ้ย
ยังอยู่ยังอยู่ ใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆให้มันดิ้นก่อน
เฮ้ย
อืมยังอยู่
ไปติดไม้อะดิ
ก็ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันก็ดิ้นหลุด ใจเย็นนะใจเย็นนะ ปลายังอยู่นะครับ นั่น โอ้โหฟองขึ้น พายขึ้น เอาไง
เอาไงอะ
เดี๋ยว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  ให้คันตึงไว้ก่อนนะ ค่อยๆค่อยๆเดินขึ้นมา
นี่นะคะไซส์นี้ที่ดึงปันไปเมื่อกี้ไปติดกับต้นไม้อะกว่าปันจะแก้ได้ก็นานเลยแล้วปันก็กลัวมันจะตื่นด้วยเพื่อนมันเนี่ยนี่
ต้องค่อยๆค่อยๆกระดิบกระดิบไปแก้
เขาให้ไปแก้
ดีนะที่มันยังค้างอยู่ยังติดอยู่นึกว่าหลุดไปแล้ว
มัน มันมันโดนแน่นไง
อืมเกี่ยวแน่นใช่ไหม
ใช่ แต่ดูตอนนี้สิอากาศก็เหมือนฝนจะตกด้วย
มืดมืดเข้าทุกทีนะครับดู โอ้โหบรรยากาศแบบ ชัวร์แน่ๆมาแน่ๆ
มาแน่ๆ ก็ต้องรีบตกปลาก่อนที่ฝนจะตก ถ้าฝนตกเราก็หลบฝนกันดีกว่า
อ้าว มามาเฮ้ยโอ้โหมันดึง มันปันมันปันดีๆนะเออ อืมอืมตะบัดมาตะบัดมาโอ้ยตะบัดมา อ
อืมื
ม
โอ้สู้ดีมากอะยังกระไซส์เป็นโลสองโลเลยอะ
อ่ะ ตัวไม่ใหญ่อะไรหรอก
ตัวไม่ใหญ่
แรงดีนะ
แรงดีอยู่ใต้น้ำไง
เด็กรุ่น เออเด็กรุ่นใหม่นี่แรงเยอะนะเนี่ย
ดีนะเขาลึกเอง
อืม เมื่อกี้แม่ถามว่ากำลังบอกแม่ไปเลยว่าเริ่มเงียบแล้ว
แล้วมันก็กินพอดี
เพราะ เออสงสัยมันได้ยินแม่ถามน่ะมันก็เลยไม่อยากให้เงียบ มันเลยวิ่งเข้ามาดึงดึงมันปันมาเลย ถ้าจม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 โอ้ย ปึ๊ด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  ปึ๊ดปึ๊ดสู้จัด พันโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าเพิ่ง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 
มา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 เลยมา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 เลย
อย่าเพิ่งตื่นเต้นอย่าเพิ่งตื่นเต้น อย่าเพิ่งตื่นเต้น
ค่อยๆอืม
โอ้ ยไอเหงื่อแดง ไอเหงื่อแดง
เงือกแดง นานๆจะเข้าทีคันนี้นานๆจะเข้าทีนะ
ใช่
อืม
ตั้งแต่เมื่อเช้ารุ่นเอาได้ปลาแค่สองตัวเอง
อืมอืม
ดูหน้าดิ โอ้
ไอ้เงือกแดง
ไอ้ชมพู
เออไอ้เงือกชมพูเงือกแดงไม่ต่างกันหรอก ว้าว สายสวยจัดตัวเนี้ย
นานๆจะได้
มันมันมันไม่ไม่ค่อยอ้วนนะ
อ่ะ ปลาที่ลาย ปลาที่ตัวยาวๆแปลว่าเป็นตัวผู้ปลาปลาอ้วนๆแปลว่าเป็นตัวเมีย
อืม ทำไมมันถึงอ้วนอ่ะ
เพราะมันกินเยอะ
อ๋อให้ตัวเมียกินอย่างเดียว
เออใช่เอ้าอันนี้จริง จริงมันไม่รู้
นั่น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  เออ ปุ๊บ
อืม
กระแทกหน้าไหมอ่ะ
ไม่โดนเกือบโดน
หืม ไม่โดนนะ
ไม่โดนเกือบโดนเลย
โอ้แม่แม่ก็ดึงแม่ก็ดึง
ไปก็ได้ไปก็ได้ไปก็ได้
ยินเสียงแม่ดึงปลานะครับ เราไม่เห็นแม่นะครับ จะเห็นแต่เอ่อ
หมวก
หมวกฟ้า แอบอยู่หลังพุ่มไม้นะครับ เมื่อกี้เห็นดึงเบ็ดโค้งๆดึงปลาอยู่
ในกล้องเรามองเห็นไหมว่ามันมีฝนตกอยู่จุดหนึ่งเนี่ย
อืมเห็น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 
เห็นไหม ฝนตกแล้ว
ครึ้มเลย ฝนตกแล้ว
เขาว่าน่าจะมาไม่ถึงที่เราหรือเปล่านะ
ไม่ถึงก็ดีเหมือนกัน ถ้าถึงเราเปียกแน่ๆ เพราะเราอยู่ในเรือ
เฮ้ยเผลอๆหลังฝนหยุดอะปลาอาจจะกินดี
นี่คือ คิดคิดคิดไว้ก่อนคิดไปเอง จะกินไม่กินก็อีกเรื่องหนึ่ง ใช่ไหม
ใช่
มันลากออกมานะ ตึ๊บตึ๊บ เฮ้ยมันจะเข้ากอแล้วนะระวังติดนะ
จริงเข้ากอแล้ว ดึงออกมาดีกว่า
อืม ดีแล้วนะเฮ้ยคันนี้คันนี้ตอดใช่ปะ
เฮ้ย
หรือว่าหรือว่าลม
จิ๋วอ่ะ
ไอ้จิ๋ว
เฮ้ยลม
สับสนนะ ลมนะลมก็ลม เอาเอาคันนู้นคันนู้นคันนู้น แหมสับขาลอกกับไอ้จิ๋วทางนี้
ว้าย กิ้งมือมันจะจมเอ้ยจมจริง
เอ้ยจมแล้วว่ะหืมสับขาลอกโอ้โหมันดึงไปทางไหนมันดึงเข้ากอด้วย ปันปัน โอ้ยดึงเข้ากอเลยขนาดนั้น สู้กับมัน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  โอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าฝืนอย่าฝืน เฮ้ยมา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  ปันปันสวิงอยู่ไหน
กลัวนะกลัวมันเข้ากอนะมันติด
กลัวที่เออมันจะพาเข้ากอ โอ้ยมันพาเข้ากอ <laughs> กัดไม้เบ็ด อืม
ว้าย เฮ้ยเนี่ย อ๋อไซส์มันใหญ่มันก็เลยสู้
สู้ สู้กันนานมากเลยนะครับ ดึงเข้ากอไปเลยอะ
อือหือ
ดูไซส์สิ อุ้ยระวังมันตีหน้าแหก
อืม
โหใหญ่จริงอืม
ไซส์ใหญ่ เนี่ยอ้วน มันก็เลยผาเข้ากอไง
ซีซาร์อย่างเดียวอะตะกล้องอะมันใหญ่จริงฮะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อือหือตะปุตะปัดตะปุตะปัด ต้องหลบเลยอะ ปันปันชอบเอาปลามาฟาด
ปลาเริ่มจะเปลี่ยนทิศทางเข้าแล้วนะ ตอนแรกมันเข้าทางนี้ นี่มันเริ่มมาทางนี้
เปลี่ยนทางอะ
ดีเนี่ยเราไม่เปลี่ยนใจจะย้ายก่อนอะก่อนหน้านี้บอกว่าเงียบแล้วย้ายดีกว่า
เออ เออมันเงียบก็เหมือนเงียบเกือบชั่วโมงเลยนะ
โอ้ปันรู้แล้ว รู้ไหมทำไมมันถึงกิน มันมีลม
ลมกระเพื่อมมันทำให้ทุ่นขยับเงี้ยเหยื่อขยับเงี้ยเหรอ
ใช่ เอฟ ซี ก็บอกว่าอย่างนั้นนะ ปันก็คิดว่าอย่างนั้น
อ่า อุ้ย แอบกิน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 สวิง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 
อ
โอ้ย
ืม
จะหลุดอยู่แล้วนั่นไง นั่นไง พับไปก่อน เอ้าอ๋อติด โห กลัวมันดิ้นหลุดอ่ะ แล้วก็ฝนจะมา
กลัวหลุดแล้วก็หลุดมันหลุดในนี้จริงๆ
เออแล้วฝนจะมาแล้วด้วย เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูดูสภาพอากาศก่อนนะครับ โอ้โห มืดครึ้ม มาแน่สรุปคือมาแน่ เนี่ย
ทำไมตกปลาแบบไม่ได้ไม่ได้มองเบ็ดเลยเว้ยมองแต่ฝนฝนจะมาถึงเมื่อไหร่นะ
เออ ระแวงไง เราระแวงอย่างเดียวเลย แต่ปลามันก็มาตอนเราเผลอนะครับนี่
หันไปอีกทีจมอ่ะ
เออ ใช้เป็นรายคันเกินนะ <laughs> มองไม่ทัน
โอ้โห อ่าแต่เป็นความผิดเราซะงั้น ทุกคนฝนตกแล้วดูดิ
ฝนฝนเริ่ม
โอ้ยฝนตกอีกแล้วดูดูดู
ฝนเริ่มมาแล้ว
อืม เดี๋ยวปันก็จะไปรอฝนแล้วกินข้าวเดี๋ยวจะลองมาอีกสักแป๊บหนึ่งว่ามันจะกินอีกหรือเปล่า ถ้ามันไม่กินเนี่ยปันจะเลิกตกปลาแล้วก็ไปนอนก่อน
ฝนตกบรรยากาศน่านอนด้วย
ถามว่าไปนอนที่ไหนใต้ต้นไม้
ไปไปไปเราฝนกันฝนมาแล้ว
ไปก็ไปไป ทุกคนตอนนี้ฝนก็ตกแบบจริงๆจังๆแล้วนะดูรอบๆดิ โอ๊ยแต่โดนแดดเฉยเลยดิฝนตกแล้วปันก็จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวปันก็จะกลับไปเอาปลาเนี่ยขึ้นเรือปันก็จะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวปันจะโชว์ปลาให้ดูนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นแก้เชือกก่อนฝนมาแล้ว
ดูครับโอ้โหตกแล้วอ่ะ ตกทั้งวี่ทั้งวัน <laughs> โอ้โห โอ้โห โอ้โหดูตัวนี้ดิ
ฮะ
ตัวนี้ดิยังใหญ่เลยอ่ะโอ้โห
แล้วตัวที่หลุดไม่ใหญ่กว่าเหรอ
เออ
จริงเหรอจริงใหญ่เลย
โอ้ใหญ่จริงครับ
อืมตัวนี้ใหญ่จริง
คือมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกแต่ว่าไซส์มันใหญ่ใช่
อืม ไม่เยอะหรอกแต่แค่ไซส์ใหญ่ ใช่นี่วันนี้ก็ได้ได้ได้เท่านี้นะคะตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดอีก มันก็จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะคะนี่ถือว่าโดนจุดนะถ้าไม่โดนจุดไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ อ่าเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะคะถ้าใครดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันๆนะคะและอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจช่องป่าเขาเราธรรมชาติด้วยนะ
อุ้ย อืม
สวัสดีค่ะ
ไปไปฝนตกแล้ว
ไปไปพายเรือตากล้องพายเรือ